เห็ดฟางนี่แหละตัวอร่อย
ใช่ ทำให้รสชาติแกงกลมกล่อม เห็ดหูหนู
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ช่องโดโด้พาเที่ยวได้เปิดปุ่มจอยหรือปุ่มสมัครเป็นบริการใหม่ของ YouTube นะคะ เพื่อรับสมัครเป็นสมาชิกของช่องโดโด้ค่ะ กดปุ่มสมัครด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่มาลีครับสวัสดีครับช่องโดโด้พาเที่ยวพ่อลูกเที่ยวกินตามสบายครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
ครูตั๊ก พี่โดโด้ นี่
สวัสดีครับ
ค่ะ
เราอยู่บ้านพี่มาลีนะครับพี่มาลี FC ที่อยู่ซอยพุทธมณฑลนี่ตอนนี้เรา
อ่า ซอย 2ซอย1อยู่หมู่บ้านเพชรเกษม 2
ครับ ใช่ ก็ เนี่ยฮะเพื่อนๆพี่มาลีคอมเมนต์เข้าไปหาผม บอกว่าจะให้สูตร
แป้งน้อยไปนะ แป้งน้อยไป
กระเพาะปลา
ไม่เป็นไรค่ะ
ใครอยากจะทำกระเพาะปลาอยากรู้สูตรให้โทรมา ผมเลยบอกว่าไม่โทรอ่ะ เดี๋ยวผมมาถ่ายทำเลยนี่เรียบร้อยไปแล้วฮะเพื่อนๆดูคลิปอาจจะคลิปก่อนหน้านี้นะฮะแต่ว่าพอมาชิมกระเพาะปลากันเนี่ยกำลังชิมกันในอร่อยพี่มาลีบอกตอนนี้กินเจอยู่กำลังจะทำอะไรนะฮะพี่
นี่ แกงเจ
แกงเจ
ฮะ
เดี๋ยวผมเลยคลิปนี้เลยขอดูสูตรแกงเจเลยเพราะมี
ฮะ
FC หลายคนคอมเมนต์เข้ามาว่าอาจารย์เทศกาลกินเจ
ฮะ
มีเมนูเจมีสูตรทำของเจไหม
ฮะ ฮะ
โชคดีครับเจอพี่มาลีพอดี พี่มาลีกำลังจะทำแกงเจอยู่พอดีเลยครับ
ฮะ
แล้วส่วนมากพี่ไม่ได้ทำขายไม่ได้ทำอะไรนะ เราทำ
ไม่มีคนแถวเนี้ย แบ่งหน่อยแบ่งหน่อยแล้วก็เขาก็ช่วยออกค่าของ
แต่ว่าโดยปกติก็ทำเป็นงานบุญทำเป็นบุญเป็นกุศล
อืม ฮะ
งั้นวันนี้ก็จะเป็นวิทยาทานอีกเมนูหนึ่งนะครับว่าแกงเจของพี่มาลีอ่ะไปงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันปล่อยสองคนนี้เขากิน
ฮะ ฮะ พี่ทานไปก่อน
<laughs> ซอย
พี่ทานไปก่อนเพราะว่าหนูยังเตรียมของไม่เสร็จ
ฮะ ได้ครับเดี๋ยวให้เขากินกระเพาะปลากันครับ
พี่ มี
นี่ครับเต้าหู้ที่จะทำแกงเจใช่ไหมฮะพี่มาลี
ฮะ
เมื่อกี้พี่มาลีพูดเคล็ดลับเก็บเต้าหู้นี่ทำยังไงนะฮะพี่
เออแช่น้ำอ่ะ แล้วก็ไว้ในตู้เย็น
อ๋อเอาเต้าหู้เนี่ย
ฮะ
แช่ลงกับน้ำใส่กะละมังอะไรไว้
ฮะ ฮะ
แล้วเข้าตู้เย็นไว้
ฮะ
เข้าช่องธรรมดาใช่ไหมฮะ
ค่ะ
อ๋อ
เต้าหู้มันจะเสียช้าหน่อย
จะเสียช้าเนาะถ้าจะต้องเก็บ
เออถ้า ถ้าเอาอย่างเงี้ยแห้งๆแล้วไปไว้ในตู้เย็นแล้วมันเสียเร็ว ทุกอย่างมันมีเคล็ดลับหมดค่ะ
จ้ะ นี่ครับก็ได้เคล็ดลับ อ๋อนี่หั่นประมาณนี้เลยนะฮะ
เออเออหั่นประมาณนี้ เห็นไหม
เตรียมที่จะแกงเจครับเพื่อนๆครับตอนนี้
<laughs> เพื่อนเขา
กินเจ
เพื่อนเขา ใช้เจ เขาจะไปวัดคลองหลวงทำกฐินพรุ่งนี้
อืม ก็เลยให้ทำ
เออ ทำเออทำ
หม้อใหญ่ไหมเนี่ย
หม้อใหญ่
ทำแกงเจหม้อใหญ่นะ เดี๋ยวหั่นเสร็จเดี๋ยวมาดูต่อครับเพื่อนๆพามาดูเมนู
ฮะ สามสี่ ใช่นะ หก
แกงเจใช่ไหมฮะพี่มาลีเรียกว่าแกงเจ
อ่า กำลังเตรียมแกงเจ
อืม
นี่มันพอเนี่ย
มีอะไรบ้างล่ะ
ย าวไหม
นี่
ยาวไป
หนึ่ง
แค่นี้เหรอ
มะเขือยาวใช่ไหมฮะ
ยาวไป เนี่ยเออ
เดี๋ยวเอาไปหั่น แล้วก็
ไม่หากะละมังแบบนี้ใส่หมดแล้ว
อันนี้เห็ดฟางใช่ไหมฮะพี่มาลี
หาเห็ดฟาง
อะไรอีกอ่ะ
เต้าหู้
เต้าหู้ที่หั่นอยู่เมื่อกี้นี้
เกษตร
โปรตีนเกษตร
นี่เขาเรียกอะไรหมี่กึ่ง
มีกึ้ง
อืม
และอันโน้นที่น้องแคนหั่นอยู่
ไอ้เต้าหู้ เต้าหู้เส้น
เต้าหู้เส้น
เออจะอร่อยแช่นานนะ เดี๋ยวเห็ดหอม
ครบยังเห็ดหอม เห็ดหอมผัดอีกอย่างหนึ่ง
ห้าหกเห็ดหอมหก แล้วอะไรอีกวะ
ไม่มีอะไร
ครับแล้วนี่ครับที่ พี่มาลีบอกว่านึกไม่ออก <laughs> เห็ดหูหนู ไล่เรียงอีกทีครับ มีกลึง โปรตีนเกษตร แล้วก็ มะเขือยาวพี่มาลีหั่น
มะเขือ
มะเขือยาวหั่นเป็นแบบนี้เลย แกงเจ
น้ำมันหอย
ก็ต้องมีเห็ดหอมครับ
เออน้ำมันหอยอยู่ข้างในอะ เออเมื่อวานเจ๊ก็จะเอามาให้
พี่มาลีเอาเห็ดหอมมาผัดก่อนครับ แล้วเดี๋ยวก็ปรุง
อืม
น้ำมันหอย
ไม่ก็ใส่เออใช่เหมือนกัน
น้ำมันหอยเจนะ
สูตร เออ เวลาผัดหมี่เส้นหมี่เฉยๆเสร็จแล้ว ปรุง รสนิดหน่อยแล้วก็มาใส่ราดไอ้เนี่ยก็อร่อยละ
ครับ
ขาเห็ดเขานี่มันแข็งเลยนะ
ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาว
อืม ซีอิ๊วขาวน้ำมันหอยแค่นั้นแหละที่
แล้วก็น้ำมันหอยเจ
อืม
ค่ะ
ซีอิ๊วขาวเจ
โอเคค่ะ
เจ เจหมด
เพราะแกงเจก็ต้องใช้สูตรเจ
ค่ะ
เรามาเริ่มดูแกงเจ
ใส่หมดเลยใช่ไหม
สูตร
ไม่
แค่นี้ก่อนใช่ไหม
ใส่ไปครึ่งหนึ่ง
ของพี่มาลีใส่ไปครึ่งหนึ่ง กะทิลงครับ มาดูหน้าตาจะเป็นยังไงแกงเจนะครับ
เอาไปอีก แล้ว พริกแกงมา ตัด
แกงเจแกงกะทิ
ใส่ไปหมดแล้ว ให้ครึ่งหนึ่งก่อนแล้ว ค่อยๆละลาย
นี่ก็คือพริกแกงแดงเหรอฮะ
พริกแกงแดงเจ
พริกแกงแดงเจ
เจ้าเจ๊อ้วนตลาดบางแค
โฆษณาให้เสร็จสับ
เจ้านี้อร่อยเจ้าอื่นไม่อร่อยพี่
คือเขาทำก็คือรู้เลยว่าเป็นของเจใช่ไหมฮะ
ใช่เราจะบอกเขาว่าพริกแกงเจมาเช้า
พริกแกงมันก็ไม่มีเนื้อสัตว์อยู่แล้วนี่
ฮะ
เขาต่างกันยังไงฮะ
เออ
หรือก็จะทำอย่างสะอาด
คน เรามือไม่ค่อยมีแรงแล้ว
คือ ถ้าขึ้นว่าเป็นเจก็คือจะต้องไม่เผ็ดมาก
เออเผ็ดมากไม่ได้
อืม
แต่มันดูดในเนี้ยนะดูกะทิพวกแกงเจ เครื่องมันจะดูด ได้ไง หมดยัง เอากะทิใส่มาอีกหน่อย ไม่ค่อยใส่ อ๋อ เดี๋ยวหั่นพริกอะเดือดแล้วเดี๋ยวค่อย แกงน้อยก่อน ใส่ ใส่แล้ว เอาหัวมาใส่
หัวเลยนะ
เดี๋ยวไม่ อ่ะ ใส่หาง หางกะทิใส่ ถอยหลังมาดิ เออ ออกไปเนาะ
ใส่หมดเลยปะ
นะใส่มาหมด เนี่ยเอาเครื่อง เอาเครื่องมา ใส่อย่างละไอ้นี่ แกงสองรอบ
เอาอะไรก่อนก็ได้อะ
เอามาหมดเลยเออ เอาเกลือใส่เกลือห่อหนึ่ง หืม เค็มได้ไง
ก็เผื่อพริกแกงมันเค็มเนาะ
เฮ้ยใส่มาไม่เค็มหรอกของเครื่องมันเยอะ แต่คน อย่าง คนใส่เกลือเนี่ยของจะบูดช้า
ครับ
ของจะบูดช้า
ต้องปรุงทีหลังปะ
ใส่ไปครึ่งนึง
โปรตีนเกษต
เดี๋ยวจะแกงสองรอบ
รลง
อืม เต้าหู้
เต้าหู้
พูดถึงเยอะ ไอ้เนี่ย อืม ใส่ เต้าหู้มาอยู่ละ
มีกึ่ง
มันจะแกงเป็นสองหม้อ
จาก
มันเยอะ
ไม่ ไม่หมดกระทะนี้ไม่หมด
เออ
อ่าแล้วนั้นเห็ดฟาง
มันไม่ มันต้องแกงสองเที่ยว
เห็ดฟางใช่ไหมครับ
เห็ดฟางนี่แหละตัวอร่อย
ใช่ ทำให้รสชาติแกงกลมกล่อม เห็ดหูหนู
เอานั่นลงไปก่อน
อันนี้เขาเรียกอะไรนะ
เต้าหู้เหรอเต้าหู
ฟองเต้าหู้
้
ฟองเต้า
เส้น เต้าหู้เหรอ
ฟองเต้าหู้เส้น
เออเต้าหู้เส้น
ฟองเต้าหู้
ครึ่งหนึ่งนะ
ครึ่งแล้ว
เนี่ยมันน้อยนะหนูเอากะทิบอกเขาบอกว่าเอา น้อย
เห็ดหูหนู
เห็ดหอมเดี๋ยวหอมเดี๋ยวเดือดก่อนแล้วค่อยใส่ เออ หั่นพริกหั่นไอ้ใบนี่ก่อน ต้องชิม ยังไม่ได้ใส่ซีอิ๊วเลย คนอื่นเขาไม่ใส่เยอะอย่างนี้ แค่เอาซีอิ๊วมาหน่อย
ซีอิ๊วเจครับ ปรุงรสละ
ไหนๆจะหมดก็ใส่หมดเลย
สีสวยแล้วครับ
นะ สีสวยอ่ะ แคน อะไรอ่ะ หั่นพริกอ่ะโหระพามา เฮ้ยช้อนไปไหนละ
มันต้องรสชาติยังไงครับ รสชาติต้องไปทางไหนฮะที่มัน
ไม่ได้เดี๋ยวต้องใส่หางกะทิเพราะว่ามันมีเครื่อง
อ่า อันนี้รสมันต้องยังไง
มันข้น
เหมือนแกงเผ็ดอย่างนี้แหละฮะ
ใช่
อืม
แต่บางคนก็จะไม่กินเผ็ด เนี่ย คนขายอ่ะเขาจะใส่แบบเราไม่ได้หรอก มันเยอะหลายอย่าง
วันนี้เครื่องเจล้วนๆเครื่องเจเน้น
อืม เดี๋ยวหนูต้องใส่หางกะทิอีกนิดนึง
ๆเติมหางกะทิหน่อย
เดี๋ยวต้องใส่มะเขืออีก
เครื่องเยอะมาก
อืม ที่ขายเนี่ยส่วนมากก็จะใช้เห็ดไอ้นี่ เห็ด
นางฟ้า
มันถูก เห็ดไอ้นี่โลครึ่งยัง225เลย
และยิ่งตอนนี้กินน่ากินเจเนาะ
น่ากินเจของจะแพง
ยิ่งแพง
มะเขือนี่เท่าไหร่ร้อยเท่าไหร่150มั้ง รู้สึกจะพอดีใช่ไหม ใส่นี่
น้ำมันหอยเจ น้ำมันหอยเห็ดหอมนะ
ใส่ไปนิดนึง
สูตรเห็ดหอม
ใช่ จะใส่ เอ๊ะไปเอาผงไอ้นั่นนะผงเห็ดไหมหน่อย ผงเห็ด กระปุกนึงพอไหม เออมันกระปุก
ปรุงเข้าที่แล้วนะแต่
ใช่
พี่มาลีจะ ผงเห็ดแล้วฮะ
อืม
ผงเห็ดหอม หน้าตาแบบนี้ อ๋อเห็ดหอมเขาเอามาทำให้เป็นผงไว้
อืมเนี่ยมันเป็นผง นะ แข็ง แคน เอาพริกมาใส่ จะใส่มะเขือ ฮะ
ผงปรุงรสเห็ดหอม
นี่เหรอที่หั่นไว้เนี่ยเหรอ อืมเอาพริกใส่ก่อน
คือถ้าทำอาหารเจเมนูเจก็เนี่ยเอาไปใช้ได้ใช่ไหมฮะ
ใช่
ผงปรุงรสเห็ดหอม
เออไปผัด
ขอดูยี่ห้อหน่อยได้ไหมฮะขอดูนะใส่ผักก่อน ใส่มะเขือยาวลงไป
ใส่ลงไปเหรอ
ใส่พริกได้ยัง
พริกใส่พริกมา
พริกพริกใส่
มะเขือจริงๆมันนั่นเยอะกว่านี้นะ เดี๋ยวทำอีกไอ้นี่ ใส่หัวกะทิ
อ๋อต้องเสริมหัวกะทิอีกรอบนึง
เดี๋ยวก่อนนะ ใส่เลยเหรอเออก็เดี๋ยว
ให้เดือดกัน
นะใส่มาเลยก็ได้ นี่นะ ใส่มา ร้อนกระทะละพอ
ล้น
เนี่ยร้อนกระทะละนะ
นะครับแกงเจครับแกงเจ สีสัน หอมด้วย แบบหอมเหมือนกลิ่นเห็ดน่ะ รสชาติคงจะนัวนะคงจะนัว
อ่าฮะ พรุ่งนี้จะอุ่นอีกทีไม่ต้องไอ้นี่มา เข้าไปวัด โหระพาเห็ดหอม
โหระพาใส่ด้วยเหรอ
อืม โหระพา
โอ้พาเห็ดหอม
ใส่ไปหมดเลย
อืม
หอมที่หนูปรุงรสไว้มา
ปรุงรสไว้แล้วด้วย
อืม ตักใส่หม้อ
เป็นอันเสร็จใช่ไหมฮะนี่
เดี๋ยวให้มันเดือดกัน
ให้มันเดือดก็เสร็จ เรียบร้อยอันนี้ก็คือแกงเห็ด
เนี่ย
ไอ้นี่แกงเจ
แกงเจ
<laughs> แต่ว่าใส่เห็ดหลายอย่างไง
ใส่หลายอย่าง
กี่อย่างไงเห็ดน่ะเห็ดหูหนูเห็ดหอม เห็ดฟาง แล้วก็ยังโรยด้วยผงเห็ด นะครับ หอมหอมหอม
อืมเดี๋ยว
ราดขนมจีนก็ได้เนาะ
ฮะ
ราดขนมจีน
อะไรนะ
ราดขนมจีนก็ได้กินกับ
ราดขนมจีนไง
ได้แล้วแต่
ขนมจีน
กินกับขนมจีนกินกับขนมจีนได้
ลงหูไม่ค่อยดีหูดับ
<laughs> อ๋อ
วางไว้ไหน
นี่ครับก็เป็นอันเสร็จนะครับเดี๋ยวใส่หม้อก็เสร็จเรียบร้อยกลับมาแล้วครับมาทานข้าวกันครับ
ข้างล่าง
คุณตั๊กสวัสดีครับพี่โดสวัสดีครับ FC หน่อย พี่โดหิวข้าวครับปล่อยพี่โดกินไปแล้วกัน
ผมมา
<laughs> นี่ครับ
ทำแล้ว
แกงเขาเรียกแกงอะไรนะแกงเจ ของป้ามาลีนะ
แกงเผ็ด
ไม่เรียกป้าเรียกพี่มาลี <laughs> แกงเผ็ดแต่ว่าเป็นเครื่องเจนะอย่างที่เพื่อนๆเห็นนะฮะ เดี๋ยวคุณตั๊กจะเอามากินกับขนมจีนเหรอ
จีน
กินกับขนมจีน โอ้มีหลายอย่างเครื่องเจครบถ้วนมากฮะแล้วก็ใส่เยอะมากเห็ดหลายอย่างด้วย
ถ้าทาน
คุณตั๊กชิม เห็น พี่เขาปรุงไม่ค่อยรสจัดใช่ไหม เห็นคุณพี่มาลีบอกว่า ถึงแม้แต่น้ำพริกก็เป็นน้ำพริกเจนะฮะ แล้วผมก็บอกว่าเอ้าน้ำพริกเจมันต่างจากน้ำพริก แกงเผ็ดทั่วไปยังไงพริกแกงแดงอะไรเงี้ยแกบอกว่าเขาจะปรุงรสชาติไม่
ครับ
เผ็ดมากใช่ไหมคุณ
ก่อน
ไม่นัว
รสจะไม่จี๊ดจ๊าดใช่ไหม
อร่อย
แต่อร่อยเหรอ
อืมชอบ
นี่ครับ อร่อยมากใช่ไหม แล้วคุณพี่มาลีก็ให้มา เยอะแยะเลยเดี๋ยวผมขอดูหน่อยนะนี่ครับ ตักขึ้นมาเนี่ยโอ้ยเห็ด
เห็ดไม่ได้เห็ด
เต้าหู้ นะฮะ แล้วก็มะเขือยาว นี่เพื่อนๆผม ไปหาพี่มาลี แล้วก็ใส่ถุงกลับมาให้แล้วผมเอามาอุ่นนะฮะ อุ่นโดยการ ลังซึ้งนะ ตั้งลังซึ้งแล้วก็มี
นึ่งนึ่งเขาบอกนึ่ง
โดยการนึ่ง นี่ครับมีหลายอย่าง อร่อยใช่ไหมคุณ ครับงั้นคลิปนี้ก็คงเท่านี้ครับ
สวัสดีค่ะ
พี่โดโดจะลองไหมล่ะลองให้พี่โดโดชิมหน่อยสิ ลองให้พี่โดโดชิมหน่อย พี่โดโดลองเจดิช้อนหนึ่งก่อนเดี๋ยวเกิด ไม่ถูกปากพี่โดโดก็กินเขียวหวานอย่างอื่นฮะ
ลองดู
ลองดูสิ
เขียวยาวข้างหน้า
โดโดกินเขียวหวาน
เขียวหวาน
กินแกงเขียวหวานอยู่แต่นี่มันเป็นแกงเผ็ดเนาะพี่โดมองหันมองว่ามาอะไร
อร่อยลูกตักชิม
อร่อยใช่ไหม นี่ครับคุณตั๊กชอบไหมล่ะชอบเลยนะ
อร่อย
นี่ครับ งั้นคลิปนี้ก็คงเท่านี้ครับเจอกันคลิปต่อไปครับ ครับ สวัสดีครับ
พี่โม่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เอ้ยเดี๋ยวก่อนนะอาจารย์ติดเดี๋ยวก่อนค่ะ ไม่รู้ได้